ความคิดเดิมๆนะความเชื่อเดิมๆนี่อาจจะเปลี่ยนแปลงได้เหมือนกันนะครับ ถ้าเรามีข้อเท็จจริงใหม่ๆนะความรู้ใหม่ๆเกิดขึ้นนะ ถ้าเราได้เรียนรู้เนี่ย ความเชื่อที่มีอยู่เดิมนี่อาจจะเปลี่ยนไปก็ได้เช่นกันนะครับ ไม่เว้นแม้แต่ในเรื่องสามก๊กนะฮะ ผมเองก็พยายามที่จะอ่าน พยายามที่จะติดตามไม่ว่าจะเป็นสำนวนของวรรณกรรมนะไม่ว่าจะเป็นในเชิงประวัติศาสตร์นะไม่ว่าจะเป็น ใน YouTube วิดีโอเรื่องต่างๆ ซึ่งคนเก่งๆมาพูดคุยในเรื่องของสามก๊กนี่เราเองก็พยายามที่จะ เรียนรู้รับรู้ข้อมูลใหม่ๆนะทำให้เราเนี่ยบางทีเนี่ยความเชื่อในตัวละครต่างๆที่มีอยู่เนี่ยเปลี่ยนไปเลยก็ได้เหมือนกันนะครับ ไม่เว้นแม้แต่เรื่องของขงเบ้งก็ตามนะไม่ว่าจะเป็นโจโฉไม่ว่าจะเป็นเล่าปี่ซุนกวนกวนอูนี่ ทุกอย่างข้อมูลที่ความเชื่อเดิมเปลี่ยนทันที <laughs> อย่างขงเบ้งนะฮะที่ยกตัวอย่างบ่อยๆหนังสือเล่มนี้นะฮะเปิดหน้ากากขงเบ้งนะฮะ ขงเบ้งเดิมที่เราเคยมีข้อมูลเนี่ย ว่าขงเบ้งเป็นคนเก่งเป็นคนฉลาดเป็นคนรอบรู้เป็นคนโอ้โห อย่างรู้ดินฟ้ามหาสมุทรเนี่ยพอเรามาอ่านเล่มนี้เนี่ย ความคิดที่มีต่อตัวขงเบ้งก็อาจจะยับยั้งชั่งใจได้เหมือนกันนะว่าเอ๊ะสิ่งที่เราเชื่อเดิมๆนี่มันถูกหรือเปล่านะเพราะว่าในวรรณกรรมที่เรารับรู้นี่มันเป็น เรื่องของจริง3เท็จ7นะเพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นการเรื่องแต่งเพื่อจะให้ออกอรรถรสมากขึ้นในการอ่านนะ หรือแม้แต่ตัวโจโฉก็ตามนะ สิ่งที่เรารับรู้ก็คือว่าโจโฉนี่เป็นคนเจ้าเล่ห์เจ้าอย่างเจ้ายศนะฮะเป็นคนเล่ห์เหลี่ยมจัดนะเป็นคนโหด เหี้ยมนะโหดร้ายมากๆนะแต่ว่าพอเรามาอ่านสำนวนของท่านอาจารย์หม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์เนี่ยกลายเป็นว่าอ้าวโจโฉเป็นคนเก่งคนดีขึ้นมาเพราะฉะนั้นนี่พอเราอ่านและเปรียบเทียบกันดูนี่เราก็ต้อง ยับยั้งชั่งใจคิดอยู่เหมือนกัน <laughs> หรือไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเล่าปี่เองก็ตามนะ หรือว่าอาจจะเป็นเรื่องของกวนอูเองก็ตามนะซึ่งทุกคนต่างก็นับถือว่ากวนอูเป็นเทพเจ้าแห่งความซื่อสัตย์นะ พอเรารู้เรื่องความจริงบางเรื่องเกิดขึ้นเนี่ยมันก็ อาจจะไม่ถึงขั้นนั้นก็ได้นะอย่างยกตัวอย่างเช่นเรื่องของ การที่โจโฉ การที่กวนอูจะมาอยู่กับโจโฉเนี่ย ก่อนมาอยู่เนี่ยเขาบอกว่ากวนอูเนี่ยยื่นข้อเสนอ3ข้อนะฮะแต่ในเชิงหนังสือเชิงประวัติศาสตร์เนี่ยปรากฏว่าไม่ตรงกับข้อเท็จจริงนะ กวนอูมาอยู่กับโจโฉก่อนนะแล้วถึงจะมีเรื่องในเรื่องของเงื่อนไขในการที่ไปเจอเล่าปี่นะ หรือแม้แต่เรื่องในเรื่องของการทดแทนบุญคุณโจโฉนะ ซึ่งขงเบ้งวางแผนให้กวนอูปล่อยโจโฉนี่ก็ในเรื่องประวัติศาสตร์จริงก็ไม่มีนะซึ่งอันนี้ก็เป็นเรื่องที่เราต้องคิดทบทวนพิจารณาเหมือนกันนะ ปัจจุบันนี้ก็เหมือนกันนะเราเองเจอข้อมูลหลากหลายเจอข้อมูลหลั่งไหลเข้ามาเยอะแยะไปหมดในชีวิตนะเราเองต้องใช้สติปัญญายับยั้งชั่งใจคิดพิจารณากันให้รอบคอบนะครับ